มาแล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ 26 เดือนพฤษภาคม 2568 เหลือไม่กี่วันแล้วจะครบอีกเดือนแล้ว ฉะนั้นดูตามปฏิทินของดาวนะฮะ สถานการณ์เนี่ย จากเนี้ยจากมิถุนาไปแล้วกันนะครับนะ เราจะมีแต่เรื่องวุ่นวายครับนะ โดยเฉพาะเรื่องการเมืองครับนะ ชิงดีชิงเด่นกันแล้วครับนะ เพราะดาวนะครับดาวพฤหัสมันเสีย ทุกคนก็ มองมันในทางลบหมดนะครับทางลบหมดเลย ผมเอาดาวมาดูนี่นะ เนี่ย ข่าวโอ้โห ทุกวันจนเรารู้สึกว่า ผู้คนมาวิจารณ์นะ ตัดสินไปก่อนศาลแล้ว โดยเฉพาะชะตากรรมของทักษิณนะครับนะ ถูกเล่นหนักเหลือเกิน13 มิถุนา 2568โอ้ย วิจารณ์บ้างอะไรบ้างโอ้ จะเข้าคุกบ้างอะไรบ้างกลับไปติดคุกอีกนะฮะ มันก็อย่างที่บอกนะผมเองไม่เคยจะพูดเรื่องอะไรมาก คือคนเรามีทั้งคนรัก คนชัง เห็นไหม โบราณถึงบอกว่า คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ เราก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่เราวิเคราะห์วิจารณ์พยากรณ์ทางดวงไปเนี่ย มันให้คุณให้โทษกับใคร มันถูกจริตกับใครหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะ แล้วพอดีที่ไม่ถูกปั๊บ เขาไล่นะไล่ด่าเลยนะครับโอ้โหน่าดูน่าดู ผมก็เลยเอางี้ดีกว่าไม่พูดดีกว่า ผมจะไม่พยายามพูดในเรื่องที่มันได้เสียนะ นี่ก็เอาดวงเรื่องเก่าๆเนี่ยเยอะแยะนะ ของ ดวงตั้งแต่วันอะไร ทักษิณแล้วก็17 กุมภา ศาลคดี ทางการเมืองนะครับ13 มิถุนาก็จะ วินิจฉัยเอา ยังเขาไม่ตัดสินอ่ะยังไม่ตัดสินนะ แล้วก็มาดูดวงอุ้งอิงเป็นยังไงบ้างโอ้นายกตอนนี้ก็ศึกหนักแล้วครับนะ ทั้ง พรรคร่วมจะแตกไม่แตกโอ้มีนักออกมาวิเคราะห์มาแก เหมือนกับเลยว่า เป็นเกจิทางการเมืองนะครับแหม ผมเห็นออกมาวิเคราะห์ในวันบางที เขามั่นใจแหละนะ ว่ารัฐบาลอย่างโน้นอย่างนี้จะเปลี่ยนแปลงว่าถ้ามันผู้คนก็สับสนนะ ที่สำคัญคือว่าข่าวเนี่ยมันออกเยอะ แล้วก็เอาละเราก็เอาสรุปแล้วกันนะ ว่า ไอเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเราก็ดูไว้ เราไม่ต้องพูดดีกว่า เราดูไว้แล้วเรารู้คนเดียวดีกว่า นะ หรือใครสนใจก็มาถามหลังไมค์นะเนี่ย จะดีกว่าเพราะเรามี ข้อมูลดวงเยอะนะ แต่สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นดูไปข้างหน้ามันจะสนุกกว่า เพราะอะไรครับ สงครามน่ะยังไม่เกิดนะ แต่มันกำลังเริ่มแล้วกำลังเริ่มแล้ว3 ปีอย่างที่ผมบอกนะมันมาแน่มันมาแน่ อย่างนี้จะสนุกกว่า ถ้ามันเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยสงครามโลกเนี่ยนะ พอดูแต่ละประเทศมันหึ่มใส่กันเลยนะ ตอนนี้ ทุกฝ่ายต่างก็สะสม อาวุธอ่ะ จีน รัสเซียตอนนี้ก็ ขายดีมากนะฮะ อเมริกาก็ขายดีแต่ว่าอาจจะน้อยลงละ ถูกสองประเทศนั้นแชร์ไป อิสราเอลเขาก็มีนะก็มีขายกันนะครับ ก็มีคนดีคนละอย่างกันนะ ฉะนั้นประเทศที่ต้องการเอาตัวรอด ก็ต้องสะสมไว้ อาวุธขายดีครับอาวุธขายดีนะ ก็เราก็ดูกันว่าเนี่ยแล้วเมื่อไรจะเกิดขึ้นคราวนี้แล้วมันไม่เหลือนะ เนี่ยผมเก็บดวงมาเยอะเนี่ย ที่วิเคราะห์ไปนะ เยอะแยะหมดเลย นี่ตอนนี้มานั่งเปิดดูเอาของเก่ามาดูนะ โอ้โหนี่เราพยากรณ์มาเยอะนะ ทำดวงมาเยอะแต่ไม่เคยเอามา ขยายต่อกันนะ เราไปดูสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ เมื่อ4 สิงหา 2457ตำแหน่งดาวนะครับตำแหน่งดาว พฤหัสอยู่มังกรนะครับ แล้วก็เนปจูนอยู่กรกฎ เสร็จแล้วสงครามโลกครั้งที่สอง 3 กันยา 2482เนี่ย เนปจูนอยู่กัน พฤหัสอยู่ราศีมีน เสาร์อยู่ไหนเสาร์อยู่มังกร มฤตยูอยู่พฤษภ พลูโต อยู่กรกฎ อังคารก็อยู่มังกร เราก็เลยดูว่าแล้วไอ้สงครามโลกที่สามเนี่ยมันจะมี ดวงเหมือนกับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองหรือไม่ ก็ไปดูเลยครับนะ ไอ้ตอนนี้เราดูตั้งแต่เริ่มแล้วนะ ไอ้นี่วันสงครามประกาศใหญ่นะสงครามโลกหมายถึงว่าทุกประเทศซัดกันนะ แยกฝ่ายถูกต้อง ไปดูสงครามโลกครั้งที่สามที่จะเกิดโน่น26 กันยา 2571อะนะ ดาวอย่างนี้ ดาวเนปจูนนะดาวเนปจูนอยู่ราศีมีน ดาวพฤหัสก็อยู่ราศีกันนี่แหละ กลับข้างกันนะกับสงครามโลกครั้งที่สอง เสร็จแล้วเสาร์อยู่ตำแหน่ง เมษเหมือนกัน มฤตยูอยู่ตำแหน่ง พฤษภเหมือนกัน เสร็จแล้วก็อังคารกับพลูโตก็กลับสับเรือนกัน คือหมายความว่าพลูโต มาอยู่มังกร อังคารมาอยู่กรกฎนะสับกัน ตรงนี้แหละครับมันก็เลยน่าสนใจนะ มันจะต้องกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์แน่นอน เล่นกันใหญ่อะเล่นกันใหญ่ มันดูแล้วมันมีโอกาสไหมแล้วก็บอกมีโอกาสนะ แล้วก็มานั่งดู ว่า ความเป็นไปได้ เศรษฐกิจก็ดี ภัยธรรมชาติก็ดี นะครับ มันเรียกว่า ประชากรมันล้นโลกอ่ะ แล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ผิดไม่ทันให้ ไอ้เนี่ย เลี้ยงผู้คนนะ ประเทศจนก็จน ประเทศรวยก็รวยเนี่ย มันไม่ balance กันเลยครับไม่สมดุลนะครับแต่ตรงนี้ ธรรมชาติก็เลยว่าอย่างว่าต้องล้างกันนะต้องล้าง แล้วผู้คนไม่มีศีลธรรมเยอะ นะ จะเห็นไหมฮะการพนันก็ดี การค้ามนุษย์ก็ดีมันโอ้โหมันเยอะมาก มันก็เรียกว่า ธรรมชาติเขาก็ดูนะ ว่ามันล้นมากไปแล้วมันต้องล้างมันต้องล้าง เขาล้างทีเดียวก็ต้องโอ้โหล้าง เอาภัยธรรมชาติมาล้างก่อน พอล้างเสร็จปั๊บนี่นะ ยังไม่สะอาดยังไม่สะอาดเนี่ย มันต้อง เอานิวเคลียร์มาล้าง ในสงครามเนี่ยเป็นตัวบอกเหตุเลยครับนะว่า สถานการณ์มันจะเกิดไม่เกิดเลยครับมันแน่นอนครับนะแน่นอน เมื่อเรารู้เงี้ย3 ปีนี้เราจะทำอะไร69 70 71 3 ปีเนี่ยเราต้องเตรียมการแล้วจะทำอะไร เห็นไหมเราดูที่มันขยายไปเรื่อยแหละมัน โอ้ทั่วโลกมันกี่ร้อยประเทศอ่ะ <laughs> มันค่อยๆแบ่งฝ่ายกันนะแบ่งฝ่ายนะ ก็มหาอำนาจก็จะมีอเมริกา จีน รัสเซีย แล้วก็ยุโรปยุโรปเขาก็รวมเป็นหนึ่งเดียวนะเนี่ย แล้วก็ตะวันออกกลาง พวกกลุ่มอิสลาม ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นหนักเลยครับนะ มันเห็นชัดเลยไหม อย่างยูเครนเนี่ยมันเป็นสงครามระหว่างพี่น้องภายใน กับรัสเซียนะ มันไม่ขยายวงไปกับว่า มันมีผู้มาสนับสนุน เพื่อหวังผลประโยชน์ แล้วก็เป็นการทดลองอาวุธสงครามอะไรต่างๆด้วยของใหม่ๆอ่ะ เสร็จแล้วเรามาดูนี่เนี่ยอิสราเอลที่เล่นฮามาสเนี่ย อันนี้แบ่งฝ่ายละ แบ่งศาสนากันละตรงนี้ชัดเจนแล้ว แล้วขยายวงครับยังขยายวงต่อนะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยปีนี้ไปขยายวงแน่ขยาย พอปีหน้าก็ขยายอีกที่หนึ่ง ตรงไหนไม่บอกแล้วครับไม่บอกนะ จะเป็นไต้หวันหรือเปล่า มันยังมีหลายจุดที่จะทำให้เกิดนะทำให้เกิดได้ แต่ตะวันออกกลางนี่มันจะขยายวงขยายวงไปอิหร่าน เขาจ้องกันอยู่แล้วนะ ตรงนี้แหละครับเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่จะตามมาคืออะไร อาหารยารักษาโรคเนี่ยสำคัญมาก ทีนี้สิ่งที่น่าห่วงคือคนสูงอายุจะถูกทอดทิ้ง เพราะว่าเวลาสงครามนี่ถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานเขาก็ทิ้งกันดิ คนหนุ่มคนสาวเขาก็เพ่นว่าที่เอาตัวรอดไปแล้ว ไม่เป็นภาระไม่อยากเป็นภาระ แต่นี่ถ้าเรายังมีปัญญาอยู่นะเราจะทำไงผมกลัวจะถูกทอดทิ้ง โดดเดี่ยวครับนะ เราก็หาเพื่อนครับตอนนี้เรามีเพื่อนอยู่แล้ว เราจะทำให้เพื่อนของเรา อบอุ่นใจสบายใจมันต้องมี หลายๆอย่าง ปัจจัยสี่ต้องมีพร้อมนะ เรื่องเงินนี่อย่าไปพูดถึงว่าสงครามในเงินมันกลายเป็นเศษกระดาษครับนะเนี่ย แล้วคนมีอายุด้วยหอบหิ้วไปไหนก็ลำบาก ก็จะหาที่ไปอยู่แล้ว ผมคิดอย่างผมอย่างนี้นะเราไม่เอามากเราไม่เอาไม่ใช่หวังร่ำรวยหรือเป็นเศรษฐกิจไม่ใช่ คือยอมเสียสละนะ รายได้หรืออะไรต่างๆเนี่ย เพื่อความอยู่รอด ก็เลยคิดทำตรงนี้เลยครับโครงการหมู่บ้าน ชีวาสมนี่นะ ตอนนี้โครงการของผมก็ขยายไปนะพอดีเนี่ย รองประธาน ที่ดูแลโครงการนี้อยู่หมอกาดเดชานะ เพราะตอนนี้จังหวัดสนใจนะ ผู้ว่าเข้ามาอะไรด้วยมาดูโครงการด้วยอะไรด้วย ตั้งให้โอ้โหมีตำแหน่งหลายเยอะเลยครับนะก็ดีไง อย่างน้อยก็ดึงราชการเข้ามา เราจะได้อาศัยหลายๆเรื่องได้เลยครับนะ เรียกว่าทางกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆเลยนะ เราบอกอะไรทำเป็นตัวอย่างเขาก็โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ ก็จะเอาอะไรนะ เอาไอ้ กระทรวงศึกษานะ จะเอาการศูนย์การเรียนรู้เข้ามา บอกมีครับที่เรามีที่ตรงนี้ให้ มีศูนย์ให้เลยครับมา เอามาเป็นแหล่งเรียนรู้นะเนี่ย ทีนี้คนที่เราจะไปอยู่นี่นะ เราก็ไม่เหงาอ่ะ มันก็เป็นก็จะเป็นชุมชนเล็กๆไม่ใช่เมือง เป็นชุมชนเล็กๆเรียกว่าชุมชนที่มีความสุข บั้นปลาย นะไม่กังวลกับใครครับนะ เรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องห่วง เรื่องสุขภาพหยูกยาก็ไม่ต้องห่วงครับนะเนี่ย ตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจอยู่นะ ก็ไปดูได้แต่จะได้จะเปิดให้ดูได้นะ ไปดูแล้วไปจองกัน แล้วต้องมาคุยกันเราอายุมากแล้วครับไม่มีอะไรบ้าง มาคุยกันว่าเราจะอยู่ยังไง อยู่ให้แก่อย่างสบายตายอย่างสงบหมายถึงว่า ไม่เดือดร้อนไม่เจ็บป่วย ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นตรงนี้สำคัญมาก ส่วนเรื่องจิตวิญญาณครับเราก็มีอีกไปอุทัยกันเลยครับนะ <laughs> นี่เราเตรียมพร้อมครับนะ เรื่องกายหยาบกับกายละเอียดนะครับต้องมีกันคนละที่ เพราะอะไรเพราะอยู่ที่ฮวงจุ้ย อุทัยนี่ฮวงจุ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมากสุดยอดเลย เรียกว่าหาไม่ได้ครับนะในประเทศ คือ25 ปีถึงจะเจอนะ <laughs> คือผมไป จมอยู่กับนู่น ที่เพชรบูรณ์ อันนั้นเรียกว่าเราตอนนั้นเรากำลังจะหนีเนี่ยหนีน้ำท่วมนี่แหละ หนีแผ่นดินไหวนี่แหละมันก็เลย คือเราพอเรารู้เรื่อง อนาคตล่วงหน้าใช่ไหม มันก็ทำให้เราต้องศึกษา หาทางออกครับนะ เนี่ย ใครสนใจอยากจะ ศึกษาก็มาคุยกันได้นะครับ ถ่ายทอดแบบเขาเรียกว่า แบบครูพักรักจำนะ ก็สงสัยก็ถามมา ก็มีผู้สนใจเยอะนะ แต่จะเอาเคล็ดลับนี่มันก็ต้องดูก่อนแหละครับนะ คุณมาถึงว่าเอาเคล็ดลับเลยมันเป็นไปไม่ได้ ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับนะต้องดูนิสัยด้วย ดูดวงคุณให้ไม่ให้นะครับนะเนี่ย โอ้ผมมีดวงดาวเยอะเลยนะ มีดวงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนี่นะ นี่ทำมาตั้งแต่ปีเนี่ยแต่ละปีเนี่ย ตั้งแต่61มานี่เยอะมากที่กำลังคัดนะ คัดเอาดวงที่มันก็เรียกนะ ที่มันน่าจะศึกษา เก็บไว้เป็นดวงตัวอย่างได้นะครับนะ ผมมาดูดวงแล้วทักษิณนี่นะ ความจริงก็อยู่เมืองนอกก็สบายนะ ถ้าไม่มามันก็ไม่มีปัญหานะ ทำไมครับมันเรียกว่าโจทย์เยอะ ถ้าไปดูประวัติแล้วนะครับโจทย์เยอะ แกต่อสู้ทำการเมืองมาเนี่ยนะ กว่าจะยิ่งใหญ่มาเนี่ยมันก็ต้องหักคนอื่นเข้ามา หักมาเยอะนะหักมาเยอะ ที่อันดับแรกไปหัก พรรคพลังธรรมครับนะ ก็ผูกใจเจ็บกันมาทุกวันนี้ ผมดูนะไปนั่งดูเนี่ย50 ปีนี่นะ คนที่แค้นเก่าทั้งนั้นเลยครับ พวกแค้นฝังหุ่นนะครับตอนนี้ แล้วตอนนั้นแกไม่รวยตอนนี้แกรวยมันก็เลยอีกอย่างหนึ่งครับคุยกันยาก ครับมีอะไรก็โทรมานะครับนะ 0818284964 นะ ผมเปิดดูไอ้พวกไอ้อะไร โซเชียลนะฮะ YouTube ก็ดี TikTok ก็ดีนะ ดูแล้วมันไม่น่าที่จะ ไปเล่นอะไรมากมายครับ จิตวุ่นวายครับนะ มันเยอะมาก มันมีอะไรเยอะๆมาต้องมานั่งสกรีนอีกอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ก็คุยกันนะครับนะ ท่านติดตามผมมานานก็คงจะรู้ดีว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดมาตลอดเนี่ย 5-6 ปีเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลง เราเน้นเรื่องโหราศาสตร์เรื่องสุขภาพเนี่ยครับนะ วันนี้ก็คุณนฤชนนะครับ พอรัตนอัมภัย ได้ โอนสมาชิก ถาวรมา 3,000 บาท เนี่ยใครสนใจตรงนี้ดีมากนะ คือหมายความว่า บริจาคมาเดือนละ 3,000 เนี่ยเอาแค่50 เดือนเลยครับนะ แล้วท่านก็จะ เรียกว่า มีโอกาส พาครอบครัวเลี่ยงได้นะไอ้ช่วงสงครามโลกนี่แหละนะ ท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วไง เรามีตำแหน่งมีทั้งมีพื้นที่ให้นะครับ
คุณรุจิการ สวัสดีค่ะ วันพระแรม 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ
ครับผม
ขอนำบุญจากการใส่บาตรพระและสวดมนต์ไหว้พระ มาฝากอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน ขอบุญรักษานะคะ สาธุ
สาธุ
คุณสมสคุณ ตู่แดงแดงจับมือลิ้มเหลือง เราชิบหายไหม คิดถึงตาเทือก
ไปฮะ4 เดือนเนี่ยมันล่อไปเลยครับตอนนี้ก็มันเละกันไปเอง การเมืองก็รู้อยู่แล้วเรื่องผลประโยชน์เรื่องอำนาจ เอาไปติดตามไปเถอะมันก็จะเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้มันเล่นมีการปล่อยข่าวไง มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายสร้างข่าว สร้างสถานการณ์นะครับนะ แล้วพอสุดท้าย ตกลงกันได้ก็จบแค่นั้นไม่มีอะไร ศัตรู ผมไม่มีฆ่ากันตายนะ <laughs> เห็นไหม คือที่มันชัดคือว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็แค่นั้นแหละ ก็เอากันว่าเราไม่คุยมากคุยมากกันเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเปล่าๆครับนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเหนื่อยง่ายนะผมนะ ก็ยอมรับว่า สังขารมันก็เป็นไปตาม วัยนะ 88 แล้วมันยากนี่นะ มันก็ โอเคนะ ผมดูว่า3 ปีเนี่ย จะมีใครที่ จะจากไป จะไปไหนยังไม่รู้ไปเกิดใหม่ที่บนสวรรค์แต่ผมไม่ห่วงแล้วครับนะ ผมสามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วนะ เรามีทำแซงกีอ่ะแซงกีเนี่ยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ อัดเทปไว้เยอะแยะนะ ให้ทีมงานเขา เอาไว้บรรยาย เอาไว้ใครสงสัย เรียนรู้ก็เชิญเลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับนะ มันโอ้โหมันยิ่งใหญ่มหาศาล ที่ผมไม่อยากพูดว่าเดี๋ยวจะเป็นการโอ้อวดไป นะคือบางคนไม่เชื่อมันก็จะไปขยายความ ในทางที่ไม่ค่อยจะดีแล้วก็ไม่เอา เอากันว่าเอาคนที่เขาเชื่อ ศรัทธา เราก็จะนำพาเขาไปในทางที่ดี นะครับ อยากจะร่ำรวยไหม อยากจะมีโชคลาภไหม แล้วก็อยากจะหลุดพ้น จากกรรมเวรเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยก็มีมัน เราทำได้หมดเลยครับทำได้หมดนะ ก็ บอกได้แค่นี้แหละนะ ก็สนใจก็โทรมา 0818284964 นะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุครับกับ FC ทั้งหลายและท่านที่ติดตามรายการ พรใดประเสริฐจงมาเกิดแก่ ผู้สนับสนุนนะครับผู้ร่วม สร้างผลงาน ธรรมสถาน ขอบารมีพระพุทธเจ้า5พระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84ปาง พระพรหม3ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับ สุขใจ สุขใจสุขกายนะครับปลอดภัยจากสารพัด โรคสารพัดภัย คิดทำสิ่งใดก็สำเร็จสมหวังครับ เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยโชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้มีความสุข ทุกๆท่านนะครับชั่วนิรันดร์ สาธุสาธุสาธุ